โยมทุกคนทุกท่านนะ ทักทายเสาร์วันที่9 พฤษภาคม 2568 นี่ก็เป็นวัน อย่างบุญนี่พืชเนาะพืชมงคลวะ เบิ่งปฏิทินเมื่อกี้คือสีแดงๆเนาะ วันพืชวันสำคัญวันแรกนาขวัญ ประเพณี กิจกรรมนะในไทยเฮานี่แหละ สร้างกิจกรรมขึ้นมาเกี่ยวกับพืชมันเป็นมงคลนะ พืชมงคลก็คือต้นไม้อย่างเขานี่แหละ เกี่ยวกับคน นะมากระตุ้นกัน สิ่งที่เป็นมงคลก็คือสิ่งที่ให้ประโยชน์เข้าน้ำอาหารการอยู่การกินนี่แหละมาเฮ็ดให้มีสติระลึกถึง สิ่งที่ควรดูแลรักษานะ ต้นไม้ที่เป็นมงคลนี่อย่างก็ตามละ ถือว่าเป็น สิ่งที่ เฮาควรที่จะน้อมละทุกสิ่งทุกอย่างในโลกคือว่าละ มันก็มีคุณมีโทษทั้งหมด ใช้บ่เป็น จะเกิดโทษใช้เป็นก็เกิดคุณเกิดประโยชน์ แม้ในพุทธศาสนาคือกัน ได้มาบวช ใช้มีเป็นก็เกิดโทษ ใช้เป็นก็เกิดคุณนั่นแหละเห็นบ่คำสอน แม้จะสอนให้ดีแต่เฮาบ่มีการน้อมใจประพฤติ ให้เจ้าของได้รับผลคือความดีก็บ่ได้ประโยชน์เด้ หูได้ยินธรรมะแต่ใจบัด ได้ยินแต่เสียงกิเลส มันก็มีแม้นเห็นบ่ ทั้งนั้นทุกสิ่งทุกอย่างก็อยู่ในตัวเจ้าของทั้งหมด แม้สิมารับสื่อ ให้เกิดปัญญา แต่บางคนก็บ่เห็นว่า สิได้ประโยชน์หยังกับพุทธศาสนา ผู้มีปัญญาแล้วก็ ฝึกฝนจิตใจเจ้าของเรียนรู้เกิดปัญญาสูงสุดกับพ้นทุกข์ได้ ไปนิพพานได้ บ่ยึดมั่นถือมั่นผู้ใด บ่เห็นผู้ใดให้โทษบ่เห็นผู้ใดให้โทษนะ เห็นผู้ใดให้คุณบ่ แต่ก็ต้องรู้คุณรู้โทษ นี่คือการแยกแยะเปลี่ยนด้วยเหตุด้วยผลโดยความรู้ความเข้าใจ นั่นนี่ก็อาศัย การศึกษาในจิตใจเจ้าของนั่นแหละ มีโอกาสได้มารับสื่อที่จะ เกิดมุมมองที่ถูกต้องแล้วก็เรียนรู้ศึกษากันไปแหละเฮา แม้นว่าเรา มารู้แล้วก็บ่รู้จักนำไปคิดพิจารณาใช้ให้เกิดประโยชน์ มันก็เป็นสิ่งที่น่าเสียดายคือว่าล่ะ ครูบาอาจารย์จะมากระตุ้นให้เกิดมุมมองให้เกิดประโยชน์เกิดคุณค่าหั่นล่ะ ที่เพิ่นเทศน์เพิ่นบ่มีแม่นว่าต้องการอีหยังดอก พระพุทธเจ้าเพิ่นก็มุ่งประโยชน์ให้สัตว์โลกนั่นล่ะได้รับผล ให้ฮู้ทุกข์ฮู้เหตุของทุกข์ ฮู้ว่าเนี่ยความพ้นทุกข์ได้มันก็เป็นในนี้ล่ะ บ่ดิ้นรนหลายจิตใจสงบ นั่นแหละหนทางเราก็ต้องเรียนรู้ให้มันถูกต้อง นี่บ่ฮู้ มันก็บ่เป็นไปในทางที่สิให้จิตใจเจ้าของสงบร่มเย็นได้ละ กระตือรือร้นอยู่กับกองกิเลสตัณหาอยู่ เนี่ยพยายามเรียนรู้ศึกษากัน มีความศรัทธาเชื่อมั่นในตัวเองนั่นล่ะเป็นหลัก เอานำคำสอนนำเทศน์สื่อต่างๆนี่แหละมากระตุ้นให้เจ้าของพิจารณาดำเนินชีวิตไป เฮาได้มีการรับรู้สื่อแล้วก็นี่แหละเรียนรู้ บางเทื่อมันก็คือว่าหั่นล่ะนะ สื่อของธรรม สื่อการมาทำเฮ็ดแนวนี้เนี่ยมัน โอ้ย มันคือว่ากำลัง คือมันเหมยไปโลดนะ เห็นว่าไปวัด มาฟังเทศน์ฟังธรรม มาปฏิบัติธรรม คือบ่มีแฮงโลด เป็นง่อยโลด แต่ว่าถ้าว่าไปเฮ็ดแนวที่ว่าสิได้เสพนี่ โอ้ย กระตือรือร้น ไปเบิ่งหมอลำ ไปเบิ่งคอนเสิร์ต ไปเตะบอล ไปกินเหล้าอะนะ <laughs> ไปเล่นไพ่เนี่ย แทงหวยเนี่ย สิรวยขึ้นมาเนี่ย แนวที่กูสิได้เสพ มันโลดมีกำลังขึ้นมาโลด นั่นแหละเชื้อ ให้เข้าใจว่าเป็นเชื้อของกิเลสตัณหา ที่มันชักนำเฮาไปลุ่มหลง ซึ่งมันก็นี่แหละ ติดตัวติดใจ ให้ติดในใจนั่นแหละ <laughs> ติดในกาม มันเป็นอาสวะอนุสัยกิเลสตัณหาในใจนี่ว่าหมักหมมอยู่ในสันดานมานะ เป็นเครื่องหมักหมมในดองสันดานนั่นแหละ คือเชื้อของกิเลส นี่แหละพาเวียนว่ายตายเกิดมา งั้นเฮานี่ต้องเรียนรู้ว่าเฮามีกิเลส เฮาก็ต้องเรียนรู้ความนึกคิดนะ ต้องใช้ปัญญาระงับความคิดที่จะมุ่งหาความสุขจากสิ่งปรากฏรูปเสียงกลิ่นรสให้มันเห็นโทษนะ นี่อาศัยศึกษาธรรมะให้มันเห็นโทษ อาศัยการพิจารณา พิจารณาสังขารทั้งหลายมันบ่เที่ยง เป็นทุกข์ เป็นอนัตตา เป็นความบ่จริง บ่เที่ยงแท้แน่นอนดอก สุขทุกข์มันเป็นความหลงในจิตปรุงแต่งต่อสิ่งนั้นสิ่งนี้ มันเป็นธรรมชาติที่มีอยู่จริงอยู่ แต่บ่ควรยึดมั่นถือมั่น เนี่ยธรรมชาติที่ทนได้ง่าย มันว่าเห็นรูปที่งาม เพราะว่าสุข มันก็มีอยู่จริง แต่มันก็เป็นสังขารที่เกิดดับ ศึกษาเบิ่งใจเจ้าของอย่าไปหลงเนี่ย สังขารธรรมชาติที่ทนได้ยาก เอิ้นว่าทุกข์นะ ทุกข์ บีบคั้นให้ใจเป็นทุกข์ ทนบ่ไหวต่อสิ่งกระทบ ความพลัดพราก โผตาย ลูกตาย ให้พิจารณาเบิ่ง ตั้งสติเบิ่ง มันเป็นสิ่งที่ทนได้ยาก เพราะเฮายึดมั่นในสิ่งที่เฮารัก เฮายึด เฮาคิดว่าอันนี้แหละ สิ่งนี้แหละเฮ็ดให้เฮามีความสุข เฮาบ่อยากพลัดพราก โผนี่แหละ ลูกนี่แหละ บ่อยากพลัดพรากจากสิ่งนี้ เมื่อพลัดพรากก็เป็นทุกข์ เมื่อเขาตายก็เป็นทุกข์ แล้วมันบังคับได้บ่ พิจารณานี่แหละ เห็นบ่ คือพิจารณาตามความเป็นจริง บ่มีหยังที่เฮาบังคับบัญชาได้ บ่มีหยังที่เป็นของเฮา นี่การมาฟังธรรม จึงให้เฮาได้น้อมใจไปพิจารณา เพื่อปลงสังเวช เพิ่นว่าปลงสังเวช สลดสังเวชนั่นแหละ ในความโง่หลงของเจ้าของ แล้วก็เห็นทุกคนก็หลงคือกันหมด ต่างคนต่างบ่ศึกษาก็พากันหลงนี่ละ ไห้นำเดียว เพื่อตายก็มาคอยปลอบใจ โอ้ย ตายแล้ว ไห้ฮือๆ นำเดียว รวมกันนะ สัตว์โลกมีมุมมองในนั้นเนาะ เสียใจก็เสียใจนำเดียว โอ้ย เจ้าฮักข้อยอีหลี เจ้าเสียใจนำข้อย <laughs> ดีใจก็ดีใจนำเดียว ฉลอง เอาอีหยังมาฉลองกันนะ คือเพิ่มความสุข เพิ่มความหลง ได้ฟังเพลงหมอลำ ฉลองงานบวชงานแต่ง ตั้งกลุ่มกันขึ้นมา ยึดกันนะว่า นี่ อันนี้แหละงานมงคล งานมีความสุข งานอวมงคล งานมีความทุกข์นะ ต้องเปิดสื่อที่ว่ากระตุ้นให้ทุกข์ ให้เศร้า ธรณีกรรแสง เปิดขึ้นมา เน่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  ก็ไห้กันแล้ว ฮือฮือฮือ เหมือนบอกบางคน <laughs> ได้ยินเสียงธรณีกรรแสง ไห้ได้เฮายังน้อยก็ ว่ามันคือเศร้าแท้ <laughs> ยินเสียงซื่อๆก็เศร้า สื่อกระตุ้นให้เศร้า ก็เศร้าไปนำสื่อ เห็นบ่ สื่อกระตุ้นให้ม่วน หมอลำ โอละนอ โอ้ ม่วนไปนำหมอลำ กระตุ้นให้เพลงร็อกๆ กันเนาะ ก็ โอ้ คักๆ ว่ะ มันๆ ว่ะ เพลงร็อกก็มัน เห็นบ่ <laughs> มันมีหลายสื่อ เห็นบ่ กระตุ้นให้เป็นแนวนั้นเป็นแนวนี้ ฟังเพลงหมอลำซิ่งก็ โอ้ย คักแต่ว่า เสียงพิณคือม่วนแท้ เสียงแคนคัก นะ ไปไหลไปนำสื่อโลก กระแสโลก เพราะจิตเจ้าของบ่มีการศึกษา เจออิหยังกระทบก็ไหลไป เห็นบ่ เนี่ย สังเกตเบิ่งใจเจ้าของนะ กับที่บ่ฮู้ธรรมเนี่ย มันเป็นแนวนั้น โลกเขาเป็นแนวนั้น เฮาสิจะเป็นแนวนั้นบ่ อันนั้นแหละคือสัตว์โลก อันนั้นแหละเหตุของทุกข์ อันนั้นคือความโง่ที่สัตว์โลกบ่รู้ศึกษาธรรมะคำสอนพุทธเจ้า มันก็หลงไปกับอันนั้นอันนี้ เพลินไป แล้วก็บ่ได้รู้ตัวว่าเจ้าของบ่ทุกข์ บ่ทุกข์ก็ธรรมดาหั่นละ ก็หาแนวที่มันสุขดีกว่านะ ก็หลงอยู่นะ เห็นปะ เนี่ยบ่ศึกษานี่แหละ ว่าน่าเสียดายคำสอนพระพุทธเจ้าเฮาได้เกิดมาพบแล้วมารู้แล้วก็เสียดายคนเข้ามาวัดก็บ่ฮู้เรื่องอันนี้ บ่ฮู้เรื่องตัวตนเจ้าของที่หลงในรูปในเสียงในกลิ่นในรส เพราะบ่ศึกษาให้มันถูกต้อง ให้มันเข้าใจในคำสอนพุทธเจ้า มาวัดมาว่ามาหลง มาเอาบุญ มาขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในวัด เนี่ย ทั้งที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้ขึ้นมาสอน เหมือนละขันธ์ห้า อุปาทานขันธ์ กิเลส ความโลภ ความโกรธ ความหลงในจิตนะ นั่นน่ะคือทุกข์ บ่ศึกษามันก็หลงยึดมั่นถือมั่นสร้างกรรมไป ยึดสุขยึดทุกข์ไป ดีใจก็ โอ้ย มีความสุขนะ ตัวตนยึด อันนั้นละกรรม ทุกข์ก็ยึด อันนั้นละกรรมคือกัน บุญกรรมบาปกรรมหนุนนำให้เป็นสุขเป็นทุกข์ไป ตายไปก็ไปตามกรรมคือเว้าหั่นแหละ เห็นปะ นี่แหละขาดการศึกษา สัตว์โลกก็เลยต้องเวียนว่ายตายเกิดเป็นไปตามกรรม กัมมุนาวัตติโลโก เนี่ย สัตว์โลกเป็นไปตามกรรม เนี่ย ฉะนั้นเฮามาศึกษาธรรมนี่ ก็หมายถึงการมาเรียนรู้กรรม มาตัดกรรม มาตัดความยึดมั่นในสิ่งต่างๆนั่นแหละ มาถอนอุปาทานขันธ์ เพื่อสิบ่มีตัวตนไปเกิดหม่องนั้นหม่องนี้ มันเป็นเรื่องที่เฮาต้องเรียนรู้ เพื่อพ้นจากทุกข์นั่นแหละ ถ้าบ่มีศรัทธานี่ คำสอนพุทธเจ้ามันก็บ่จะพ้นทุกข์ บ่มีความเข้าใจ มันก็ โอ้ย นี่แหละ บ่มีกำลัง ว่าละอ้อยอิง นะ เมื่อย ลอย เว้าเรื่องธรรมะขึ้นมาแล้วลอยเมื่อย ฮอดเวลาฟังเทศน์ฟังธรรมแล้ว โอ้ย เมื่อย ลอย หมดแฮง ว่า <laughs> ไปฟังเทศน์แล้วหมดแฮง ว่า มีจะมาสวดมนต์ก็เมื่อยอีกละ สวดแล้วกูสวดมนต์อีกละ เมื่อยเด้ บักอันนั้นก็สวดบ่ดี ยายนี่ก็สวดบ่ม่วน ปรุงแต่งขึ้นมา บ่มีศรัทธา บ่มีกำลังในการที่จะพอใจนะ บ่มีฉันทะ มันว่าพอใจในการกระทำคุณงามความดี สวดมนต์ก็เป็นบุญ เห็นบ่ ฟังเทศน์ฟังธรรมเป็นบุญ ก็บ่มีศรัทธา ก็เลยบ่มีกำลังที่จะมาเฮ็ดมากระทำ เห็นบ่ มีบางคนไปทำการทำงาน โอทีเท่าใดก็ โอ้ย เฮ็ด มันมีกำลังเลยได้ มันสิได้ขึ้นมาโลด บ่เมื่อย ว่าจ้างเท่านั้น จ้างเท่านี้เด้อ มื้อนี้จ้างเจ้า 400 โอ้ คือได้หลายเด้ โอ้ย เฮ็ด เฮ็ด ว่า บืนใส่ เมื่อยก็บืนใส่ ว่าได้เด้ มันเป็นแนวนั้นได้กิเลส ธรรมะนี่มันต่างกันนะ เพราะว่าเพิ่นมาสอนว่าให้ละให้วาง เฮ็ดบ่มีเอาเฮ็ดนะ <laughs> แฮ่งมาสอนลักษณะว่าเฮ็ดบ่มีเฮาเฮ็ดนี่ เฮ็ดไปบ่มีเฮาได้หยังดอก เฮ็ดบุญก็บ่มีเฮาได้บุญ แฮ่งเมื่อยบัดนี้ แฮ่งหมดกำลัง แฮ่งบ่เยอะเฮ็ดเลย สอนบ่ถืกแล้ว พระแบบนี้ บ่ศรัทธาแล้ว เห็นบ่ แล้วจักสิเว้าแนวใด คือว่าหั่นล่ะ เพราะว่าการสอนแบบนี้ก็คือการสอนให้เกิดปัญญา สอนให้ละกิเลสตัณหาละ สอนให้ถอนอุปาทานขันธ์ เพื่อเฮาสิอยู่กับสิ่งต่างๆ ด้วยบ่ทุกข์ ด้วยบ่ยึด บ่ได้แม่นว่าสอนบ่ให้เอาหยัง บ่ให้เฮ็ดหยัง แต่สอนให้พิจารณาจิตใจที่มันมีตัวตน มีกิเลส ยึดในการเฮ็ดนั้นเฮ็ดนี้แล้วมันยึดหมด เห็นบ่ เฮ็ดหยังแต่ละมื้อก็มันมีเฮาเฮ็ด มีเฮายึดกับสิ่งกระทบ กินหยังก็มีเฮาแซ่บ มีเฮามีความสุข แม้ว่ากินของบ่แซ่บก็มีเฮาคือกัน มีเฮาบ่แซ่บ มีเฮาทุกข์ ทั้งตาทั้งหูคือกันเนาะ ตามันก็ได้เห็นหยัง มื้อนี้เห็นหยังแน่ เป็นแนวใด จิตใจ ศึกษาอยู่บ่ หูได้ยินหยังแน่ เสียงที่มันกระตุ้นให้เกิดความทุกข์ ก็ทุกข์ไป เห็นบ่ บ่ศึกษาธรรม เสียงกระตุ้นให้มีความสุขก็ยิ้ม เนี่ย คนก็แสวงหาความสุข บางคนตื่นมาแต่เช้าก็เปิดเพลงได้ มี <laughs> เปิดเพลง บางหม่องบางที เฮาอยู่บ้านเช้า บางคนตื่นมาก็เปิดแต่เช้าก็มีเพลงม่วน โอ้ย ฟังแล้วก็มีความสุข เพิ่นว่า มักฟังเพลง มักเสพนั่นละ ฟังแล้วมีความสุข บางคนผัดรำคาญ บ่มักฟังเพลง มักอยู่เงียบๆ แต่เพลงก็เพลงนั้นเพลงนี้ เห็นบ่ แต่ก็ไปฟังอย่างอื่น คือเสียงอะนะ เสียงที่มันกระทบแล้วเฮารู้สึกว่ามีความสุขอะนะ แต่ว่าเสียงนั้นเนี่ย มันก็จะมีความชอบต่างกัน เห็นบ่ แต่ความมีตัวตนเนี่ย คือมีตัวกูชอบ อันนั้นแหละกิเลสอันเดียวกัน แม้นว่ามักบ่คือกันแล้วว่าบ่แม่นว่าบ่มีกิเลส มันก็บ่มักอันนี้ แต่มันไปมักอันอื่นหั่นเด้ คือกินข้าว กินก๋วยเตี๋ยว กินข้าวผัด ข้าวเหนียวเนี่ยนี่ ตำบักหุ่งเนี่ย มักบ่คือกัน แต่ว่าเมื่อสัมผัสกับรสชาตินั้น แล้วก็มีกูพอใจในรสชาติ อันนั้นคือกิเลส มันบ่ได้เกี่ยวกับอาหาร แต่มันเกี่ยวกับอุปาทานขันธ์ ที่กระทบอาหารกระทบลิ้น แล้วมีตัวตนพอใจ นั่นแหละคือความยึด นั่นแหละคืออุปาทานขันธ์ เศรษฐีพอใจในการกินน้ำ มาภาชนะทองคำมีความสุข ขอทานกินน้ำกะลามะพร้าวพอใจก็มีความสุข ความสุขอันเดียวกัน รู้สึกพอใจอันเดียวกัน แต่ถ้าบ่มีความพอใจก็เป็นทุกข์ เศรษฐีแม้ฉันน้ำในภาชนะทองคำบ่มีความพอใจ น้ำมันกลิ่นบ่ดีนะ กลิ่นเหม็น มันก็เป็นทุกข์ เนี่ย ขอทานมีพอใจก็เป็นสุข ขอทานมีพอใจก็เป็นทุกข์ เห็นบ่ มันคืออยู่ที่จิต ฉะนั้นนี่เฮานี่มันมองให้มันดีๆได้ เรื่องมุมมองนี่สำคัญ สติปัญญาเนี่ย ใช้ชีวิตอยู่แบบบ่ทุกข์แบบใดนี่แหละ เหมือนการที่เราได้มารับคำสอนพระพุทธเจ้าจั่งว่าเป็นสิ่งสำคัญที่ช่วยให้เฮานี่อยู่อย่างบ่เบียดเบียนผู้นั้นผู้นี้ บ่เดือดร้อนไผ อาศัยธรรมะหล่อเลี้ยงชีวิตเจ้าของ เรียนรู้ศึกษาอุปาทานขันธ์ เรียนรู้ความโง่ที่มันปรุงแต่งไป ศึกษาโลก ศึกษาสัตว์โลก ผู้นั้นผู้นี้ ศึกษาประสบการณ์เจ้าของที่ผ่านมาหั่นล่ะ มันแม่นหมดครับที่พระพุทธเจ้าสอนแม่นบ่ ทุกข์เพราะยึดมั่น ทุกข์เพราะโผเพราะรู้ แท้จริงแล้วรู้โผเมีย มีแม่นของเฮา บ่มีไผเป็นของไผ เพราะว่ากายใจก็ยังมีแม่นของเฮา เลยบ่มีสิ่งที่จะยึดมั่นถือมั่นหยังได้ เนี่ย เฮาบ่ศึกษา เฮาก็เลยเกิดมาแล้วก็มาหลงกัน มาผู้เดียวแล้วก็มาหลง เห็นผู้นั้นเห็นผู้นี้ก็มาปรุงว่าเขาเฮ็ดให้เฮาสุข เขาเฮ็ดให้เฮาทุกข์ แล้วพอใจเขาบ่พอใจเขา ก็เพลินไปในการฮัก เพลินไปในการเสพ เห็นสัตว์โลก ผู้ใดไปอยู่หม่องใดมีความสุข เฮาก็สิไป เห็นบ่ ดิ้นรนไป แม้แต่มาบวช เป็นพระเป็นชี บาสกบาสิกา วัดใดน้ออยู่แล้วดี อยู่แล้วพอใจนะ มันมีตัวกูพอใจแล้วก็ คนในวัด ดีกับกู <laughs> กูก็พอใจอยู่ ครูบาอาจารย์ดี สมข้าน้อย เอ้ย เป็นตาโยอยู่ แต่ลองครูบาอาจารย์ด่าเบิ่งดูแม่นบ่ เฮ็ดอันนี้บ่ถืก เฮ็ดอันนั้นบ่ดี เริ่มแล้ว เริ่มบ่อยู่ๆแล้ว หยังก็มีแต่เว้าให้กู ยายนั่นก็เฮ็ดไม่ดีคือกัน คือมีไปเว้า เห็นบ่ บ่อยู่ละ ไป ไป เนี่ย คือสิ่งที่เฮาบ่ได้มีการพิจารณา ไปอยู่หม่องใด มันบ่มีดอก ที่สิ่งสิเฮ็ดให้เฮาถืกใจหมดทุกอย่าง นะ มันมีสิ่งกระทบ และตาที่เห็นมันก็เกิดกิเลสแม่นบ่ มันบ่มีธรรมในใจที่สิเรียนรู้ หลงไปเรื่อยๆแหละ หลงกับผู้นั้น หลงกับผู้นี้ เพื่อมาสื่อกระตุ้นให้เฮามีตัวตน พอใจบ่พอใจก็ไปนำเขา เห็นบ่ เขาว่าผู้นั้นบ่ดี เออ แม่นเด้ ก็ว่ามีดีนำเขาละ เขาว่าผู้นั้นดี เออ ดี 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 บ่มีหลักเจ้าของในการพิจารณาว่าดีบ่ดี คิดมีเป็นบ่เจ้าของ อิหยังถืก อิหยังผิด เนี่ย รับคำสอนพระพุทธเจ้ามาให้เฮานี่พิจารณา ในการที่จะอยู่กับโลกเขา เข้าใจโลกเขาดีนะ มันดีแนวใด ดีไปเพื่อประโยชน์ตน ประโยชน์ส่วนรวมอยู่บ่ ที่พระพุทธเจ้ามาแสดงเผยแผ่คำสอนมันดีอยู่บ่ แล้วเฮาควรสิประพฤติปฏิบัติตามเพิ่นอยู่บ่ การที่เฮามาอยู่ในวัดมารับรู้คำสอนเพิ่น ก็มีความเชื่อที่ถูกต้องแล้วก็ปฏิบัติตามเพิ่นอยู่บ่ ปฏิบัติตามพระธรรมอยู่บ่ เป็นสิ่งที่ควรน้อมเข้ามาใส่ตัวอยู่บ่ โอปนยิโกนะ มันน้อมเข้ามาใส่ตัวมันเข้าใจก็เป็นสิ่งที่ควรกล่าวกับผู้อื่นว่าท่านจงมาดูเถิดแหละ แม่นบ่ มาเบิ่ง มาเฮ็ด มาปฏิบัติ เฮาสิได้พ้นทุกข์นำเดียว อันนี้คือความเมตตาตัวเดียว ครูบาอาจารย์ชวนเข้าวัดประพฤติปฏิบัติธรรม แม่นว่า โอ้ย ข้าน้อยไปบ่ได้ ข้าน้อย โอ้ มีภาระหลายโลก เนี่ย มันแม่นอยู่ มีภาระ มีผัวมีเมีย บางคนบ่มีภาระก็ยังมาบ่ได้ เขาว่าหั่นล่ะ มันยากอยู่เด้ ยากอยู่ เสียมเฮียนเฮียนก็ยังถิ่มไม่ได้ ได้อยู่เฮือน มันยึดได้ <laughs> แม่นบ่ พระอีหยังที่บวชเจ็ดเทื่อ สิก สิก บวชแล้วก็สิก บวชแล้วก็สิก อยู่เจ็ดเทื่อ มันย้อนว่ายัง มันคิดฮอดกามหั่นล่ะ ไม่ได้แม่นคิดย้อนอื่นเด้ มาอยู่สบายแล้วก็ โอ้ย บ่ มันมีกฎบังคับเนาะ เป็นพระเป็นชี มันบ่ได้เฮ็ดตามอำเภอใจกิเลสนะนะ อย่าฟังเพลงเยอะ กินอันกินนี่ก็มิได้ ยามมื้อแลง โอ้ย คิดจนเป็นฆราวาส คือได้กินหมูกระทะ ได้ฟังเพลงกินเบียร์ นี่มาเป็นพระนี่มิได้ไว้ กินมิได้ สิกออกไปซะบ่ <laughs> ฟังเพลงไปกินหมูกระทะ ขี่รถเล่น ขี่มอเตอร์ไซค์ไปหม่องนั้นหม่องนี้ เบิ่งวิว โอ้ คักว่ะ คิดปรุงแต่ง เนี่ย มันมีมาในใจทั้งหมดนะ กิเลสตัณหา จินตนาการ บางทีมันเพลินไป เห็นบ่ อันนั้นเราต้องมาระลึกรู้ เขาเอิ้นว่าสติ พิจารณาเหตุปัจจัยให้ตามคำสอนพระพุทธเจ้า เฮาสิเห็นความโง่หลง มันสิเบื่อหน่ายในการปรุงแต่งนั่นละ ไปเสพไปเห็นอันนั้นเห็นอันนี้ มันก็ดับไป ดับไป บ่เบื่อแน่บ่นะ มันสิสอนเจ้าของในบัดเนี่ย ไปเห็นหยัง จะเบิ่งหยัง เบิ่งทะเล เบิ่งภูเขาอ่ะเนี่ย ทุกมื้อนี้เฮาบ่ได้อิจฉาเพื่อเห็นนั่นเห็นนี่เลยว่ามีอีหยังใด มันคือคล้ายๆว่า มันก็เห็นแล้วมันก็ดับอะนะ ไปเที่ยวหั้นไปเที่ยวนี่ ไปเห็นแล้วก็ โอ้ย มันก็ส่ำนั้นแหละ แต่ว่าเข้าใจอยู่ว่า บางคนก็ต้องอาศัยนะ การไปเบิ่งอะนะ เพื่อว่ากระตุ้นอะนะ กระตุ้นให้ <coughs> นี่อาศัยสื่อนั้นกระตุ้นให้เกิดการพิจารณาธรรมมาละ บางมองไปเห็นพุทธรูปองค์ใหญ่ก็ มันก็กระตุ้นได้เนาะ เห็นพุทธรูปองค์น้อยบัดซื่อๆอยู่ โอ้ คือสร้างได้เนาะว่ะ องค์บักใหญ่ มูลค่าหลายร้อยล้าน เพราะหยังมันคือสร้างได้ เห็นบ่ เพราะศรัทธาแม่นบ่ แต่ศรัทธาในยุคปัจจุบันนี้มันบ่คือศรัทธาในสมัยครั้งพุทธกาลที่เพิ่นสร้างนั้นสร้างนี้ ศรัทธาเพราะธรรมะ ศรัทธาเพราะคำสอนพุทธเจ้า เนี่ยศรัทธาบางทีเอาศรัทธาเพราะจะได้บุญ จะได้อานิสงส์ แนวนั้นแนวนี้ อย่าไปเป็นเทวดา เห็นบ่ ถวายเท่านั้นนี่ 100 ล้านก็สิได้อยู่ชั้นจาตุม <laughs> ถ้า 200 ล้านก็ชั้นดาวดึงส์บ่ ลำดับไหลขึ้นไปได้ เห็นบ่ ชั้นยามา ชั้นดุสิต มันมีหกชั้นเนาะ เพื่อถวายเงินหลาย ก็ได้อยู่ชั้นสูง มันก็มีได้ สอนในนี้นะ นี่แหละ เฮามีเข้าใจ เฮาก็ลงไปกับการทำบุญสร้างใหญ่ๆ แท้จริงแล้วการสร้างสมัยครั้งพุทธกาล สร้างวัดสร้างวา อนาถบิณฑิกเศรษฐีหรือวิสาขาเนี่ย พระเจ้าพิมพิสารคือกันเนี่ย ศรัทธาคำสอนพุทธเจ้าที่สอนให้ดับทุกข์ สร้างวัดขึ้นมาเนี่ย เห็นบ่ เฮาสร้างขึ้นมาเนี่ยก็เพื่อว่าศรัทธาคำสอนพุทธเจ้า มาสร้างประโยชน์ให้คนได้มาปฏิบัติธรรม จุดมุ่งหมายอันนี้ คือถ้าประสงค์ที่เฮาเข้าใจในคำสอนพุทธเจ้าก็เฮ็ดไปตามพุทธประสงค์เพิ่นแม่นบ่ เฮาเป็นทาสรับใช้พุทธเจ้า พุทธทาส เห็นบ่ พุทธทาสคือทาสที่เป็นผู้รับใช้คำสอนพระพุทธเจ้านะ อาศัยเพิ่นนั่นแหละที่ได้เฮาได้ศึกษาธรรมะแล้วให้เขารู้สึกว่า ชีวิตมันก็อยู่แบบหลงๆเนาะ โง่ๆเนาะ มาหายมาซังเดี๋ยวมาฮักเดี๋ยว บ่มีคำสอนพุทธเจ้านี่ โอ้ สิสุข สิไปทางใด สิสุขส่ำใด เนี่ย มันมีความศรัทธา มีความเข้าใจแล้วมันก็นี่ศรัทธา มันก็เฮ็ดไปด้วยกำลังที่ก็สิมันเห็นว่ามีประโยชน์นั่นแหละ เห็นบ่ พระพุทธเจ้านี่ โอ้ มีความเมตตาอีหลี เห็นบ่ อ่านประวัติเพิ่น อ่านเหตุปัจจัยที่เพิ่นจะเป็นพระพุทธเจ้ามาได้ เนี่ยก็โอกาสที่เฮามารับฟัง มารับเชื่อ มาพบพระพุทธศาสนาเนี่ย มันก็มีเหมือนง่าย พิจารณาไป เนี่ย แต่ก็แล้วแต่บางคนเนาะวะ เจ้าพุทธเฮาบางเทื่อว่า เป็นเรื่องแต่งขึ้นมา หลอกเด็ก นิทานหลอกเด็ก มันบ่คิดไปได้ พระเจ้าตรัสรู้มันแม่นอยู่บ่ สอนอีหยังนะ เห็นบ่ คือบ่ได้เข้ามาเรียนรู้ให้เข้าใจแล้วก็บ่ได้เอาไปพิจารณาให้เจ้าของเนี่ย เกิดนะ เกิดการเห็นตามมันนะ มันก็บ่เชื่อ คือว่า เห็นบ่ นะ มันก็นั่นแหละ อยู่ที่ตัวบุคคล แม้มาพบพุทธศาสนา ก็บ่แม่นว่าทุกคนที่มาเชื่อแล้วก็ศรัทธา มันก็อยู่ที่ตัวเฮา คือว่าหั่นล่ะ แต่ว่าเหตุสำคัญก็คือว่าหน้าที่ของพระแม่นบ่ เมื่อเข้าใจศรัทธา ก็นำสิ่งที่เข้าใจศรัทธามาบอกมากล่าว เพราะว่าเห็นประโยชน์ เห็นประโยชน์ที่ว่าเมื่อทุกคนได้เข้าใจประโยชน์คำสอนนี้แล้ว มันก็สิเกิดประโยชน์ เกิดความเข้าใจในตัวตน ในความคิดเห็นนั่นล่ะ กิเลสตัณหานั่นล่ะ มันพาให้เฮานึกคิดปรุงแต่งว่าสิมีความสุขกับอันนั้นอันนี้ พอเข้าใจธรรมอีหลีแล้วก็ โอ้ อีหยังอีหยังก็มันก็อยู่ว่างๆ อีหยังอีหยังก็บ่ได้แม่นว่าเฮ็ดให้เฮาสุขเฮาทุกข์ แต่มันเพราะความนึกคิดปรุงแต่งที่ไปหลงในสังขาร นำมาซึ่งความหัวหลงว่าสิมีความสุขกับอันนั้นอันนี้ แท้จริงแล้วกระทบหยังกระทบหยังก็ดับไปหายไป อยู่กับสิ่งกระทบนี่ละ แต่สิบ่มีตัวตนมาสุขมาทุกข์กับสิ่งเหล่านี้ นี่ อาศัยเจริญสติเนี่ยนี่ ขัดเกลาใจเจ้าของนี่นี่ สอนจิตสอนใจเจ้าของนี่นี่ แต่มันบ่ยอม เห็นอยู่บ่ กิเลสมันยอมอยู่บ่ เจ้าเอากิเลสมันยอมอยู่บ่ <laughs> บ่ได้ยอมได้แม่นบ่ มันมึนมันดื้อคือหยังนี่ โต๊ะหลักไว้ส่ำใดมันก็สิดึงจนเสื้อขาด คือควายบักตูนี่ เห็นบ่ มันมีกำลังหลายได้ กำลังกิเลสหลายมันก็ดึงหลัก มาบวชแล้วก็มันก็ดึง จีวรขาดบาตรกระเด็นคือว่าหั่นล่ะ เห็นอยู่บ่ <laughs> ไม่ได้อยู่ได้ เห็นบ่ ฟังธรรมหู ฟังธรรมศรัทธาหลาย แต่พอไปเจองัวเขาอ่อนนะ งัวเขาอ่อน นาลีงัวเขาอ่อนเพิ่นว่า บาตรกระเด็น จีวรขาดบาตรกระเด็นเพิ่นว่า เพราะงัวเขาอ่อน หมายถึงพระ เนี่ยกำลังของกิเลสมันแฮงนะ จีวรขาดพุ้นเด้ จิตใจหั่นล่ะ บางคนก็เลยว่าผ้าเหลืองฮ้อนแม่นบ่ กุฏิฮ้อน <laughs> จริงๆอะใจกิเลสมันฮ้อน นี่แหละชีวิตเฮา